เรื่องราวของน้องก๊อตที่ถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเกย์ ก็ได้รับการคลี่คลายเพราะว่าเพื่อนทั้งสองคนที่เป็นตัวเจ้าปัญหามาปรากฏตัวแต่เรื่องผีหลอกทำเอาชาวบ้านตึกสามหวั่นเกรงกลัวไปตามๆกันคุณนายเลยจ้างจอนกับเจ๊หลิงและหวันให้มาทำพิธีเพื่อหลอกให้ชาวบ้านเข้าใจผิดคิดว่าไล่ผีออกไปแล้วแต่พิธีเกิดล่มกลางคันเพราะว่าผีตัวจริงมาปรากฏตัวเลยทำให้ชาวบ้านพากันย้ายออกไปจากตึกสามเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมได้จากตึกสามเพดานสูงตอนนี้เลยครับ
ยืดเส้นยืดสาย ฮึด เอ้า
เอ้า
ไปไหน นี่ทำไมไปเร็วอย่างนี้อ่ะยังไม่สิ้นเดือนเลยไม่อยู่ให้ครบเดือนก่อนเล่า
ไม่ละ ใครจะอยู่ต่อละยามหญิงที่นี่ผีดุจะตายใครๆก็รู้
โอ้โห อย่างเนี้ยเดือนนี้พี่ก็เสียค่าเช่าฟรีๆสิครับ
ช่างมันเถอะเสียตังค์ดีกว่าโดนผีหลอกน่ากลัวจะตาย ฉันไปละ
เอานี่ถ้าว่างก็แวะมาเยี่ยมบ้างนะแต่อย่ามากลางคืนนะมากลางวันโอ้โชคดีโชคดี
แล้วเจอกันครับ
โอเคโอเค โอ้ยนี่ลายที่50แล้วน้องวี
50
โอ้โห
โอ้โห
อะไรกันยามหญิงนี่ย้ายออกไปอีกรายแล้วเหรอ
โอ้โหคุณโสนล่วงผลอยล่วงผลอยอย่างกับไข่ไก่นกแน่
โอ้โห
นี่ลายที่ 50แล้วนะ
ตายแล้วอย่างเงี้ยโสก็เสียลูกค้าไปอีกหนึ่งเลยสิ
ก็นั่นน่ะสิ
ก็เท่ากับว่ารายได้ของโสเนี่ยก็ต้องลดลงไปด้วย
เดี๋ยวคุณโซครับ ผมว่า คงไม่มีใครออกไปแล้วล่ะครับเพราะว่าชั้นผมเนี่ยก็เหลือแค่2ห้องเองครับ
ฮะ เหลือแค่สองเหรอ
ครับผม
ตายแล้วนี่อะไรทำไมคนมันกลัวอะไรกันนักกันหนาขนาดนี้ล่ะ
ใช่
นี่ว่าแต่ยามหญิงเถอะ
ฮะ
อยู่ยามตอนกลางคืนเนี่ยไม่กลัวบ้างหรือไง
ยาย
ว้าย
พูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะอุ้ยพูดขึ้นมาแล้วบรรยากาศแล้วมันคืนนี้มันยิ่งวิเวกวิเวงโหวงโอ้ยน่ากลัวจะตายหญิงกลัวมาก คืนนี้หญิงต้องอยู่เฝ้าเวรด้วยอ่ะ
โอ้ตายแล้วตายแล้วยามหญิงโสขอโทษนะโสไม่ได้ตั้งใจพูดทำให้ยามหญิงกลัว
โหพี่หญิงก็ทำเป็นหลับๆไปสิครับ ตื่นเช้ามาอีกทีก็สบายแล้วไม่ต้องเจออะไร
โอ้ จริงด้วยยามหญิง นี่ตอนกลางคืนแบบนี้นะไม่มีใครกล้าออกมาหรอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณนายจะไม่มีวันรู้เด็ดขาดว่ายามหญิงเนี่ยหลับยาม ทำอย่างที่น้องวีว่าแล้วกันนะ หลับไปเลย
หลับ
จะดีเหรอ แต่ มันก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะเพราะว่าถ้าเราหลับเราก็ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นผี หลับไปเลย
แต่
ทำไมเหรอ
อย่าเปิดตาซ้ายนะ
ทำไมอ่ะ
แบบในหนังไง ตาซ้ายเห็นผี
โอ้
เปิดเด็ดขาดนั้นหลับไปเลย
ลูกก๊อต ทำไมหมู่นี้ตึกของเราเนี่ยทำไมมันเงียบเงียบเป็นป่าช้าเลยฮะนี่ ของเขอไม่มีขายหรือยังไงฮะเจ้าของร้านไปไหน
ใครว่าไม่ขายแล้วครับคุณนายขายสิครับ แต่ว่าแต่คุณนายนั้นก็จะรับอะไรดีล่ะครับ
ผมกับแม่เอาน้ำส้มก็แล้วกันนะครับ น้ำส้มคั้นนะครับ
ไม่มีหรอกครับไอ้น้ำส้มอะไรน่ะเพราะว่าไอ้ที่มีอยู่ส้มมันก็เน่าหมดแล้วนะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับชายเติมขอแนะนำว่านะรับน้ำอารมณ์ดีกว่าไหมครับ
ได้ครับได้ครับน้ำอะไรก็ได้ครับเอามาเลย
แหมก็เพราะอย่างนี้นะสิร้านมาถึงได้เจ๊งมาถึงได้มีคนเข้าร้าน ทำไมแกอีแค่น้ำส้มคั้น2 แก้วเนี่ยไม่มีปัญญาจะคั้นมาให้กิน ทำไมไม่รู้จักหัดปรับปรุงตื่นแต่เช้าหัดไปตลาดสิดูแลร้านให้มันทั่วถึงสิบริการลูกค้าดีๆหน่อย โอ้เดี๋ยวฉันก็หาให้คนอื่นเนี่ยมาเช่าแทนเธอเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยคุณนายติดประกาศไว้หน้าร้านซ้ายขวาติดเลยนะเนี่ยเพราะชายเติมเองก็อยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นเหมือนกัน
นี่ อย่าให้ฉันต้องง้ออีกบ่อยๆนะถ้าง้อเรื่อยนี้ชักจะเล่นตัวมากไปแล้วนะชายเติมอยากจะไปเชิญเลยแกนะ
ใจเย็นครับใจเย็นคุณแม่ อย่าเพิ่งใจร้อนครับ ผมว่าคุณชายเติมอ่ะเขาคงไม่ย้ายไปจริงหรอกครับ ใช่ไหมครับชายเติม
มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะน้องก๊อตเพราะว่าตอนนี้ตึกของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นตึกร้างไปซะแล้วเพราะว่ามันมีเรื่องผีดุ แล้วชายเติมเองอ่ะ ก็กำลังมองหาทำเลที่ใหม่ที่อยากจะย้ายออกไปอยู่เหมือนกัน
นี่ชายเติม ฉันอุตส่าห์นะไปนิมนต์พระนะจากวัดที่เก่งๆเกจิอาจารย์ที่ดังๆนะมาปัดเป่ารังควานให้ทุกห้องทุกร้านแล้วเนี่ยเจ้ายังไงกับฉันอีกฮะยังจะเล่นตัวไปถึงไหนอยากจะออกเต็มที่ใช่ไหมมาช่วยมาจะช่วยผลเอาอยากจะเอาอะไร
นาย คุณนาย
ช่วยผลออกไป
คุณนาย ตกลงว่าคุณนายเนี่ยอนุญาตแล้วใช่ไหมครับ ชายเติมจะได้มองทำเลที่ใหม่ไว้เลย
นี่ใจคอคุณชายเติมจะ ทิ้งพวกเราชาวตึกสามไปได้ลงคอเหรอครับ
จริงๆแล้วนะชายเติมเองก็ไม่อยากจะย้ายไปไหนเหมือนกันแต่น้องก๊อตลองคิดดูสิตอนนี้เนี่ยคนย้ายออกจากตึกไปเกือบหมดแล้วนั่นดูสินะซ้ายก็หิ้วกระเป๋าย้ายออกไปขวาก็ย้ายออกไปแล้วชายเติมจะขายของให้หมาที่ไหนมันกินล่ะ
คุณแม่ครับผมว่าที่ชายเติมพูดมันก็จริงนะครับ ถ้าคุณแม่ไม่หาวิธีมาแก้อะไรสักอย่างเนี่ย ผมว่าตึกสามของเราต้องเป็นตึกร้างแน่เลยครับ